่ทำไมอ่ะเฟิรเดี๋ยวไม่นกจะมาจิกนายยังเคยทำเร็วไข่ายรธรรมดานี่เก็หมดเลยนี่เิรรู้ป่าว่ามืวาที่ฉันไปบ้านยายอ่ะ ใช่นั Guys, Dude, ้นไปไปดูกันย้านั่นไงต้นไม้ต้นนั้นไงริงด้วยริงด้วยใช่มีไม่ใครด้วยอยากจับด้วยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยทำไมอะเฟิร์อย่าดีกว่าพวกเดี๋ยวไม่นกจะมาจิกนายที่เคยทำแล้วฮแล้วไงฟิร์สไข่นกธรรมดา เพื่อนนีฉัไม่ฉันจะเอาปูปลาเล่นเฮ้ย hey, อย่าทำแบบนี้นะฉันไม่เล่นนะแล้วไงก็แค่ไข่นกนายจะกลัวเลยเฮ้ยไข่แตกแล้วดิจี้นายทำแบบนี้ได้ไงเ <c oughs> ฟิร์สแค่ไข่นกนายจะกลัวอนะไรนกหนาเฮ้ย hey, นี่เสียงนกอ่ะนายหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยดูนั่นสิ <c oughs> เฮ้ยแนนนายเป็นอะไรอ่ะแนนนายก็เหมือนกันอุ้ยอุ้ยใครโดนนกจิกแค่นูนอ่ะใช่อุ้ยเราเอาไข่ไปคืนกันเถอะเฟิร์สใช่น้องน่จะทำให้พวกมันโกรธสิใช่เ<ป>จ้าหนูฉันขอโทษที่ทำไข่แตกไปหนึ่งฟองเอ้ยฉันขอโทษนะต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแล้วเก็ยบปะไปกันเถอะเฟิร์สฉันสัญญาแล้วว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วไปไปทำเพลงกัน ติดตามแล้วฟันกระดิ่งในชาแดีทีวีด้วยนะคะ